สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์เชียงมันเชียงซอยผมออสพอดีครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ อ่าตรงสถานที่เกิดเหตุนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูภายในที่เกิดเหตุนะครับตอนนี้ผมก็อยู่นะครับ คือเส้นทางเนี่ยที่ผมจะ อ่า เข้า วัดอ่า โคนอนได้นะครับก็เป็นถนนตัดใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างคอสะพานนะครับ
ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางขุนเทียนได้รับแจ้งเหตุว่าพบหญิงเสียชีวิตอยู่ระหว่างคอสะพานค่อมถนนเทิดไทย ซึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพร้อมมูลนิธิอาสาหน่วยกู้ชีพกู้ภัยสถานที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงใส่เสื้อแขนยาวสีดำน้ำตาลกางเกงขาสั้นสีขาวพบรองเท้าแตะสีดำอยู่ระหว่างปลายเท้าพบเงินจำนวนหนึ่งและโทรศัพท์เอกสารสภาพศพผู้เสียชีวิต ปลายเท้าหันเข้าไปขอบสะพานด้านฝั่งขวาศีรษะหันออกถนนนอนเสียชีวิตใกล้เคียงพบรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ สีน้ำเงินบอลเทาหมายเลขทะเบียนพพานงงูห้าแปดแปดเก้า กรุงเทพมหานคร หญิงดังกล่าวขับรถมาจากถนนราชพฤกษ์พอมาถึงสะพานครอบถนนเทิดไทยเกิดอุบัติเหตุอยู่ระหว่างคอสะพานกำลังจะข้ามสะพานมุ่งหน้าถนนรัชดาภิเษกถนนสาทรเหนือเบื้องต้นรอการตรวจสอบหากหญิงดังกล่าวถูกรถเฉี่ยวชนแล้วหลบหนีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่มูลนิธินำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลศิริราชอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้ต่อไป ออสพันลีใหญ่สามงามรายงาน